ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความ
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักทุกท่าน สมัยพระเยซูเจ้ามีคนอยู่สองกลุ่มคือพวกฟาริสีและซาดูสีซึ่งเถียงกันไม่หยุดจนถึงวันที่พวกเขาจะต้องจาก โลกนี้ไปนั่นแหละเพราะซาดูสีไม่ได้เชื่อในการกลับคืนชีพของผู้ตายส่วนฟาริสีนั้นเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วมนุษย์เราต้องกลับคืนชีพ ซาดูสีบางคนมาหาพระเยซูเจ้าคนเหล่านี้ไม่เชื่อในการกลับคืนชีพของมนุษย์ เขาทูลถามพระองค์ว่าพระอาจารย์โมเสสเขียนสั่งไว้ว่าถ้าพี่ชายตายทิ้งภรรยาไว้โดยไม่มีบุตรก็ให้น้องชายของเขารับเอาหญิงนั้นมาเป็นภรรยา เพื่อจะได้สืบสกุลของพี่ชาย ยังมีพี่น้องเจ็ดคนคนแรกมีภรรยาแล้วตายไปโดยไม่มีบุตรคนที่สองก็มารับนางเป็นภรรยาแล้วตายไปโดยไม่มีบุตรคนที่สามก็เช่นเดียวกันทั้งเจ็ดคนไม่มีบุตรเลยในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายไปด้วยแล้วก็ถามว่าเวลาตายเวลาอยู่สวรรค์เนี่ยผู้หญิงคนนี้จะเป็นภรรยาของใครพระเยซูเจ้าก็เลยบอกว่าท่านคิดผิดไปแล้ว ที่ว่าตายแล้วต้องมีอยู่ในสภาพของมีครอบครัวอีก เพราะ พระองค์ได้บอกไว้ว่า เมื่อผู้ตายจะกลับคืนชีพนั้นจะไม่มีการแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอีกแต่เขาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ ส่วนเรื่องของผู้ตายกลับคืนชีพนั้นท่านไม่ได้อ่านในหนังสือของโมเสสที่กล่าวถึงพุ่มไม้หรือว่า เราคือพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของผู้ตายแต่เป็นของพระเจ้าของผู้เป็น ท่านคิดผิดมากทีเดียวครับพี่น้องในเรื่องนี้ก็มีแต่พระเยซูเจ้าเท่านั้นที่สามารถพูดความจริงได้ก็ขอให้เราเชื่อในพระองค์ก็ขอพระบิดาเจ้าโปรดให้พี่น้องทุกคน ที่ได้รู้จักพระองค์ได้กลับเป็นขึ้นมาอย่างรุ่งเรืองเหมือนพระองค์นะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์